ภันเต ติสรเนนะ สห อัฏฐ สีลานิยาจามะ พุทธิ สมาธิยามิ อิมานิ อัฏฐ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ กราบสองครั้ง
กราบสามครั้ง
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นะครับ โดยเฉพาะแล้วทางภาคเหนือเนี่ย แล้วก็อีสานทางกลางทางเหนือพุ้นล่ะนะครับ แล้วก็แถวนครพนม พายุฝน มีลม
อีกเงินทองมรดกมหาศาล เป็นสมบัติติดตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่
กรุณาแนะนำช่วยเหลืออำนวยความสะดวกทางเจ้าภาพ รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีจิต
โอ้ย หมู่เจ้าเดือดร้อน
นี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นการทอดผ้าบังสุกุลจำนวนสามชุดนะครับ ชุดละ 13 ท่าน ซึ่งจะทำการถวายในศาลานางบุญแห่งนี้นะครับ เพื่อกระชับเวลา
มาพี่เด้อ มาพี่เด้อ มาหาข้าเจ้าพี่เด้อ จ้า เจริญ เจริญเด้อ เจ้าค่ะ